ถ้าน้ำหนักเราขึ้นจะมีปื้นดำไม่พอกระเนื้อติ่งเนื้อจะเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ กะเนื้อมาเริ่มขึ้นเยอะตอนน้ำหนักขึ้น
ปื้นดำที่เห็นนี่น่าสนใจมากเลยนะ อันนี้เป็น interesting case เลย ปื้นดำเนี้ยเขาเรียกว่า acanthosis nigricans มันเป็นโรคชนิดหนึ่ง บางคนจะชอบคิดว่าเป็นขี้ไคล แต่จริงๆไม่ใช่ ถูยังไงก็ไม่ออก มันจะเพิ่มขึ้นสัมพันธ์กับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ช่วงที่ลดน้ำหนักปื้นดำหายลดลงมองไม่เห็นจริงค่ะห้าเดือนที่แล้วลดไปได้สิบโลพอไม่ได้ทำ
จริงไหม อืม
ไอ เอฟ อะก็กลับขึ้นมาแล้วปื้นก็เริ่มชัด
ถ้าน้ำหนักเราขึ้นจะมีปื้นดำไม่พอกระเนื้อติ่งเนื้อจะเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
บางคนสัมพันธ์กับเบาหวานนะคะอาจจะต้องไปตรวจ
อือหือใช่ใช่ใช่อ่าหมอหมอให้ตรวจละค่ะหมอว่าปิ่ม
นี่นะ คืออันนี้ก็คือสัมพันธ์กับน้ำหนัก โอ้ ข้างนี้เยอะด้วยนะ เรารู้สึกไหมว่าตรงนี้มันนูน
อันเนี้ยเป็นตั้งแต่เด็กเลยอะ
มันจะมีโรคโรคหนึ่งชื่อว่า scleredema มันจะแบบเป็นก้อนแข็งๆอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันจะมีความนูน
ไม่รู้โค้ง
แล้วก็มีจุดๆๆ มีทั้งฝ้าทั้งกระ อันนี้ก็คือทั่วๆเลยเนาะ วันนี้มาหลายโรคเลยเนาะ วันนี้เลิกดี เดี๋ยววันนี้เก็บทั้งหน้าทั้งคอจะได้สวยทั้งหมดเลยเนาะ
ๆ
ใครที่มีปัญหาเรื่องผิว เรื่องสิว เรื่องฝ้า หรือเรื่องหลุมสิวก็สามารถส่งรูปมาปรึกษาหมอแนทได้นะคะ ทุกช่องทางเลย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ